โดยปีนี้เนี่ย เรามีคอนเซปต์ใหม่นะครับผมคอนเซปต์ของเราคือ Back to the Future นะครับ สู่เป้าหมายที่ดีในอนาคตนะครับผม
ผมมีความทุ่มเทก็อยากให้น้องๆมีความทุ่มเทเหมือนกับผมแล้วก็เหมือนแล้วก็ ทำให้แบบตามแผนที่โค้ชสั่งครับผม
ก็ตอนนี้ก็เกิน 100% อยู่แล้วครับ เพราะว่า ผม ห่างหายสนามไปนานครับ ก็ปีนี้ก็อยาก เล่นให้แบบ ให้มันจบ ซีซั่นไปเลยอะไรเงี้ยครับ อยากแบบเล่นให้ทุกเกมให้มันแบบดีที่สุด แล้วก็ อยากชวนแฟนบอลเข้ามาเชียร์ที่สนามกันเยอะๆครับ เพราะว่าพวกผมต้องการกำลังใจในการวิ่งในการสู้กับทีมอื่นครับ
ผมเชื่อว่าน้องเหล่านี้กำลังจะพัฒนาไปสู่นักฟุตบอลที่มีศักยภาพที่สูง และน้องๆทุกคนเนี่ยมีความกระหายและความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม พร้อมที่จะเรียนรู้และรับในสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าน้องๆกลุ่มนี้จะ สามารถทำผลงานมาได้ดีครับ แล้วก็พาทีมสมุทรปราการซิตี้ของเราไปสู่เป้าหมายที่ดีขึ้นได้ครับ
เป้าหมายจริงๆเราต้องการอยู่รอดครับ แต่เมื่อมันถึงเวลาแล้วที่ผมได้มาทำกับทีมงานที่ผมได้เลือกเข้ามาทำปีนี้ ถ้าเรามีโอกาส ได้อยู่ใน 1 2 3 หรือขึ้นชั้น ผมก็จะทำให้สุดความสามารถครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ